สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ที่ชื่นชอบหนังแปลกๆทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสปอยหนังแปลกเรื่อง Wolf Cop หรือตำรวจมนุษย์หมาป่า ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์พันโหด และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก็ขอเชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ไอหมอนี่คือพระเอกของเรา เขามีชื่อว่าลูกาลู หรือเรียกสั้นๆว่าลู เขาเป็นตำรวจขี้เมาที่ชอบมาทำงานสายเป็นประจำ วันหนึ่ง วิลลี่ฮิกกิน เพื่อนสนิทของลูก็ได้โทรมารายงานเกี่ยวกับกิจกรรมแปลกๆ ของพวกคลั่งลัทธิบูชาซาตานที่เกิดขึ้นในป่าใกล้ๆร้านขายปืนของเขา แต่ลูจอมขี้เกียจก็บอกวิลลี่ไปว่าเขาคิดมากไปเอง พวกนี้คงไม่ใช่พวกบูชาซาตาน แต่คงเป็นพวกเด็กวัยรุ่นที่เข้าไปปาร์ตี้กันในป่าเท่านั้น จากนั้นลูก็โดดงานไปนั่งดื่มที่ร้านของเจสสิก้าร้านประจำของเขา ซึ่งพอเห็นร้านของเจสสิก้าแล้วก็เข้าใจได้เลยว่าทำไมร้านนี้ถึงเป็นร้านประจำของลู ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกัน เพราะว่าร้านนี้มันบรรยากาศดีมากนั่นเอง ค่ำวันนั้นวิลลี่ก็โทรมารายงานเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมของพวกคลั่งลัทธิที่เกิดขึ้นแถวๆร้านของเขาอีกครั้ง หัวหน้าของลูก็เลยได้ส่งให้นายตำรวจขี้เมาคนนี้ไปตรวจสอบดู และเมื่อลูไปถึงเขาก็พบกับกิจกรรมของพวกคลั่งลัทธิจริงๆ ไม่ใช่แค่กลุ่มวัยรุ่นไปปาร์ตี้กันแบบที่เขาคิดสอสอน้ำดีคนหนึ่งถูกพวกนี้จับมาบูชายัญ และตัวลูเองที่ไปเห็นเข้าก็ถูกพวกมันตีจนสลบไป ลูตื่นขึ้นมาอีกทีตอนเช้าที่บ้านของตัวเอง พร้อมกับรอยกรีดรูปดาวห้าแฉกที่ท้องของเขา และก็ประสาทสัมผัสที่ดีขึ้นอย่างมากมาย ลูไปสำรวจที่เกิดเหตุอีกครั้ง เขาพบกับศพของสสน้ำดีถูกจัดฉากให้เป็นพวกขี้ยา พร้อมกับรอยขย้ำที่คอจากสัตว์ร้าย และระหว่างที่กำลังหาหลักฐานเพิ่ม ความทรงจำของเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ก็ค่อยๆผุดขึ้นมาในหัวของลู เขารู้สึกไม่ชอบมาพากล จึงลงมือสืบเรื่องนี้อย่างจริงจัง ขณะไปนั่งเล่นที่บาร์ของเจสสิก้า ถ้าบรรยากาศไม่ได้ หัวมันคงจะไม่แล่นสินะลู ทุกอย่างเหมือนจะเป็นปกติดี แต่ในระหว่างที่เขาไปเข้าห้องน้ำก็มีบางอย่างแปลกประหลาดเกิดขึ้นกับร่างกายของเขา ลูเริ่มกลายร่างเป็นสัตว์ร้าย พอดีกับที่มีนักเลงบุกเข้ามาพอดี นักเลงพวกนี้เลยถูกลูจัดการ แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่หนีรอดไปได้ วันรุ่งขึ้นลูตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองถูกล็อกกุญแจมืออยู่กับเตียงโดยวิลลี่เพื่อนสนิทของเขา วิลลี่บอกว่าเมื่อคืนเขาเห็นลูกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเขาเลยยิงลูกดอกยาสลบใส่ลูแล้วพาลูกลับมาที่บ้านของเขาวิลลี่ตื่นเต้นมากที่ได้สัมผัสกับเรื่องเหนือธรรมชาติด้วยตัวเองเขาพยายามจะสืบค้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูในระหว่างที่ลูออกไปทำงานกับทีน่าคู่หูของเขาเพื่อสืบเรื่องเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่บาร์ของเจสสิก้าเจสสิก้าเห็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นแต่เธอก็ไม่ได้บอกอะไรกับตำรวจและเธอก็ได้ขอบคุณลูที่ได้ช่วยเหลือเธอเอาไว้เมื่อคืนสภาพของที่เกิดเหตุเละเทะมากจนลูยังรู้สึกกลัวตัวเองนิดๆเลยส่วนนักเลงคนหนึ่งที่หนีไปได้ไอ้หมอนี่ก็ถูกหัวหน้าของมันสั่งสอนโทษฐานที่ทำงานล้มเหลวไม่สามารถลักพาตัวลูมาได้สำเร็จ ทางด้านลูเขาพยายามจะสืบค้นเกี่ยวกับเรื่องลัทธิบูชาซาตานและก็ประวัติของเมืองนี้ร่วมกับวิลลี่และพวกเขาก็พบว่านอกจากจะติดเชื้อมาจากมนุษย์หมาป่าตัวอื่นแล้วมนุษย์หมาป่ายังสามารถเกิดขึ้นได้จากพิธีกรรมโดยการสังเวยชีวิตของมนุษย์ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และมนุษย์หมาป่าก็จะเป็นเครื่องสังเวยชั้นดีของสัตว์ร้ายอีกประเภทที่จะบูชายันมนุษย์หมาป่าในวันที่มีสุริยะคราสเพื่อเพิ่มพลังและอำนาจให้กับพวกมันค่ำวันนั้นลูตัดสินใจที่จะขังตัวเองเอาไว้ในห้องขังของโรงพักเพื่อที่เขาจะได้ไม่ออกไปทำร้ายใคร และเมื่อดวงจันทร์ปรากฏออกมาบนท้องฟ้าลูก็เริ่มกลายร่าง และถึงแม้จะกลายร่างแล้วแต่สันดานของเขาก็ยังคงอยู่มนุษย์หมาป่าลูยังคงชอบดื่ม และก็ยังออกไปพิทักษ์คุณธรรม สรุปจริงๆแล้วกรงขังนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยสินะ วูฟคอปได้บุกไปจัดการกับแก๊งโจรลูกหมูที่มาปล้นร้านสะดวกซื้อ เขาขู่จนมันสลบแล้วก็หยิบของกินนิดๆหน่อยๆติดมือมาแทนคำขอบคุณ จากนั้นลูก็ได้โมรถของเขาให้สมกับเป็นรถประจำตัวของวูฟคอปแล้ววูฟคอปก็ได้ออกปฏิบัติการเต็มรูปแบบเขาตักเตือนวัยรุ่นมือบอน แล้วก็ไปถล่มรังของพวกแก๊งค้ายา วูฟคอปจัดการกับพวกชั่วทุกคนที่ขวางหน้า แล้วก็ระเบิดรังของพวกมันจนราบเป็นหน้ากลอง และเมื่อลูกลับมาถึงโรงพัก เขาก็เจอกับเจสสิก้ามารอเขาอยู่ในมาดของสาวน้อยหมวกแดง สาวน้อยหมวกแดงเจสสิก้าไม่ได้กลัวมนุษย์หมาป่าลูเลย แถมเหมือนว่าเธอยังจะชอบเขาในมาดขนขนเถื่อนๆแบบนี้อีกด้วย ทั้งคู่เลยเข้าไปโรแมนติกกันในห้องขัง แน่นอนว่ารสนิยมของเจสสิก้ามันดูแปลก ซึ่งที่สาวสวยคนนี้ชอบอะไรไม่ธรรมดาแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะจริงๆแล้วเธอไม่ใช่สาวสวย แต่เธอเป็นหญิงแก่ที่มีอายุหลายร้อยปี ปลอมตัวมานั่นเอง และก็เหมือนว่าเธอกับวิลลี่จะสมรู้ร่วมคิดกันซะด้วย เจสสิก้าแก่กับวิลลี่ได้พาตัวลูออกไปจากสถานีตำรวจ แต่บังเอิญทีน่ามาเห็นเข้าพอดี เธอเลยตามไปช่วยลู ซึ่งกลายเป็นว่าจริงๆแล้ว หัวหน้าตำรวจ เจสสิก้าแก่และวิลลี่เป็นพวกกิ้งก่าแปลงร่าง และพวกมันก็ต้องการที่จะบูชายัญมนุษย์หมาป่าในวันสุริยคราสเพื่อเพิ่มพลังให้กับพวกมัน พวกมันรอบคอบ เพราะทำกันแบบนี้มาหลายร้อยปีแล้ว หัวหน้าตำรวจที่มีอีกหน้าฉากเป็นหัวหน้าของพวกแก๊งค้ายา ได้สั่งให้ลูกน้องของมันมาเฝ้าบริเวณที่ทำพิธีกรรมเอาไว้ ทีน่าจึงต้องจัดการกับพวกนี้ก่อนถึงจะไปช่วยลูได้ ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะมาถึงช้าไปหน่อย แต่ก็ยังช่วยลูทัน ทีน่าสอยวิลลี่เป็นคนแรก แล้วก็ได้ปล่อยให้ลูเป็นอิสระจากการทำพิธี ลูรีบวิ่งหนีออกมาเพราะเขาบาดเจ็บ แต่แล้วเขาก็ได้พลังคืน เมื่อดวงอาทิตย์ถูกบดบังด้วยสุริยคราส เมื่อได้พลังคืนมาแล้ว เขาก็จะกลับไปเล่นงานพวกกิ้งก่า และระหว่างทางเขาก็ได้เล่นงานพวกลูกน้องของมันไปด้วย ทั้งในสไตล์ตำรวจ และก็ในสไตล์ของสัตว์ร้าย ส่วนทีน่าเธอพยายามจะจัดการกับพวกนี้ด้วยตนเอง แต่แล้วเธอก็เสียท่าให้กับเจสสิก้า เมื่อเจสสิก้าเบนความสนใจของเธอ ด้วยการบอกว่าเหยื่อบูชายัญของพวกมันในรอบที่แล้ว ก็คือพ่อของทีน่านั่นเอง โชคดีที่ลูกลับมาช่วยเธอทัน ทีน่าเลยพลิกเกมกลับมาได้ แต่ก็ยังเหลือพวกกิ้งก่าอีกหนึ่งตัว ลูจึงเข้าไปเดี่ยวกับมัน แต่เหมือนว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีฝีมือเหนือกว่าตัวที่ผ่านๆมา ลูเลยตกเป็นรอง แต่ทีน่าก็ได้อาศัยจังหวะเพียงเสี้ยวหวีที่ลูกน้องของมันเผลอ บุกเข้าไปช่วยลูได้สำเร็จ ซึ่งเหมือนว่ากิ้งก่าตัวนี้มันจะมั่นใจตัวเองมากเกินไป มันทิ้งลูแล้วมาเอาคืนทีน่า มันคิดผิดที่มันทิ้งลูมา เพราะว่ามันเปิดช่องว่าง มันเลยถูกลูปิดเกมส่งไปยังโลกหน้า ตามเพื่อนๆอีก2ตัวของมันไป และเมื่อสุริยคราสผ่านพ้นไป ลูก็กลับคืนเป็นร่างมนุษย์ เขาจึงเป็นมนุษย์หมาป่าคนเดียวที่รอดจากพฤติกรรมของพวกมนุษย์กิ้งก่ามาได้ในรอบหลายร้อยปี โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภาคนี้ แต่เรื่องของตำรวจมนุษย์หมาป่ายังมีต่อในภาคที่2 ถ้าเพื่อนๆชอบหรือสนใจก็กดลิงก์ไปดูภาค2กันได้เลย โอเคครับ แล้วไปเจอกันในคลิปตำรวจหมาป่าภาค2 Another Wolf Cop กันนะครับ